สวัสดีครับ เจ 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 เครื่องอัดถ่านนะครับ ก็ช่วงนี้เคลียร์คิวหมดแล้วครับ ว่างก็เลยทดลองอะไร <coughs> ทดลองอะไรใหม่ๆดู นะครับ ก็เลยลองนี่ไง ไอ้ก้อนใหญ่ๆนี่ครับนี่เห็นไหม ตรงมูเล่นี่ เป็น Flywheel ครับ เอามาใส่เพื่อ ช่วยลดภาระของเครื่องนะครับ นี่เนี่ย เนี่ยอัดได้เต็มที่เลยทำไว้เครื่องเดียวครับ เครื่องนี้ขาย <laughs> เครื่องนี้ก็ขายนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาทครับ แต่อธิบายก่อน เนี่ยอย่าง สองหมื่นแปดพัน บาทที่จะได้ไปเนี่ยนี่ครับ นี่ เกลียว ตัวนี้แล้วก็ตัวที่อยู่ในเครื่องนะครับ อันนี้ไม่ใช่เครื่องมือสองนะครับ เครื่องเพิ่งประกอบเสร็จเลย เป็นเครื่องใหม่ที่เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ ก็เหลือแค่ทำสีแล้วก็จะลงขาย แต่พอดีเราเพิ่ม Flywheel ตัวนี้เข้าไปเนี่ย Flywheel ถ่วงน้ำหนักเนี่ยครับเนี่ยช่วยให้ถ่านอัดออกมาง่ายขึ้น นี่ครับเดินนิ่มเลยเสียงมอเตอร์ไม่มีโหลดเลยครับ ที่เห็นนี่มอเตอร์แค่สามแรงม้านะครับ มอเตอร์แค่สามแรงม้า ก็สนใจสั่งได้ครับ เพราะว่าตัวนี้เหลือแค่เครื่องเดียว นะครับ ถ้ามอเตอร์สามแรงม้าตัวนี้เราไม่ได้ให้นะครับ สองหมื่นแปดพัน บาท เราจะให้มอเตอร์ลูกใหม่ที่ไม่ใช่ลูกนี้นะครับ ลูกใหม่ครับ มอเตอร์ห้าแรงม้า นะครับ นี่อ่ะดูกันความไวนี่อันนี้เราอัดมาประมาณห้านาทีแล้วครับเมื่อกี้ เนี่ยเสียงมอเตอร์ไม่มีโหลดเลยอ่ะฟังชัดๆเนี่ยเสียงมอเตอร์เดินเงียบมาก ขนาดเราอัดถ่านเต็มปากกระบอกตลอดเวลานะครับ นี่ครับเดินไม่มีโหลดเลย แบบมอเตอร์แทบไม่ไม่ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยมากนะครับยิ่งถ้าเป็นห้าแรงด้วยยิ่งง่ายเลย นี่ครับสนใจสั่งได้ครับ สองหมื่นแปดพัน บาทค่าส่ง ตามจริงครับผม นี่ ปั๊บอ่ะดูความไวดูความไว อ่าเห็นไหมเทเต็มปากตลอดนะครับ นี่ครับสนใจสั่งได้ครับถ้าสั่งมาเดี๋ยวเราจะทำการเก็บสีให้แล้วก็จัดมอเตอร์ลูกใหม่ให้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ